การท่องเที่ยวระยะยาวกับการเดินทางแบบใช้ชีวิตต่างกันยังไง การท่องเที่ยวระยะยาวก็หมายถึงว่าเดินทางมากกว่า1 เดือน
หมายถึงว่าเที่ยวทุกวันวางแผนไว้เลยว่าไปไหนบ้างวันนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหนต่อไปวันไหน
การวางแผนล่วงหน้าก็เรียกว่าการท่องเที่ยวเหมือนกัน เราเที่ยวได้ต่อเนื่องเพราะว่าเรา plan มาล่วงหน้าถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเที่ยวอย่างนานเนี่ย ถ้าไม่ใช่เตรียมมาล่วงหน้าเป็นปีเนี่ยใครจะไปทำได้ในระยะเวลาสั้นๆใช่ไหมก็คือเอาเป็นว่าเที่ยวระยะยาวก็คือว่าส่วนใหญ่จะเที่ยวไง ทุกวันก็คือเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่น หรือถ้าทำก็ทำไม่มาก เพราะว่าถ้าทำอย่างอื่นอย่างเช่นว่าทำงานไปด้วยหรืออะไรเงี้ย มันจะทำให้แบบรับภาระหนักมาก เอาเป็นว่าเที่ยวระยะยาวคือมากกว่า1 เดือน ที่อ๊อฟมองไว้สูงสุดก็คือน่าจะ3 เดือน หรือถ้าเกิดใครเที่ยวเป็นปีก็คือหมายความว่าเขาก็ยังไม่รู้อนาคตว่าจบครั้งนี้แล้วอาจจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต หรือนานๆที หรือยังไม่รู้อนาคตเลยว่าจบรอบนี้แล้วเขาจะยังไงต่อเดี๋ยวไว้ค่อยคิดอีกทีหนึ่ง คือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่องได้ สมมุติเที่ยวสักปีหนึ่งอ่ะเอาจะบอกว่าเดินทางรอบโลก เที่ยวมันประจำเลยอาจจะไม่ถึงขั้นทุกวันมันร่างกายมันไม่ไหวหรอกอาจจะมีพักนานๆทีอ่ะแต่เที่ยวแบบ plan เอาไว้แล้วหรืออะไรเงี้ย แต่ทำต่อเนื่องทุกวันเนี่ยมองว่ายาก เพราะว่าถ้าเราไม่ทำงานไปด้วยเนี่ย มันจะไม่มีปัจจัยคือเรื่องเงิน support ยกเว้นแต่ว่าเราจะรวยมากแล้ว คือมาทำตอนแก่มีเงินเกษียณแล้วอันนั้นเป็นไปได้ หมายความว่าเราจะต้องรอจนถึงตอนอายุเยอะ แต่ว่าคนไทยไม่ได้มีเงินเกษียณนะฉะนั้นคนที่ทำได้ก็มักจะเป็นฝรั่งถ้าเป็นส่วนมาก อันนั้นเขาอาจจะทำได้ที่ว่ามีเงินเข้ามาทุกเดือน โดยที่เขาไม่ต้องคิดเรื่องงานเพราะเขาทำมาแล้วไง ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราต้องการจะทำโดยที่เราเนี่ยไม่ได้ต้องรอจนเกษียณ ก็คือการเดินทางแบบใช้ชีวิต พวกเราGoNoGuideเนี่ยคือโลภไงเราไม่ได้อยากจะรอเพราะเราก็ไม่ได้มีเงินเกษียณอยู่แล้ว เราไม่ได้ทำงานประจำไม่ได้รับราชการใดๆถึงแม้ว่าเราจะทำงานประจำคนไทยก็ไม่ได้มีอยู่แล้วฉะนั้นเราไม่มีโอกาสแบบฝรั่ง พวกเราที่ถ่ายวิดีโอมาเนี่ยถ้ามองว่าเป็นการเที่ยวเนี่ยผิดถนัด คนมักจะมองว่ามาต่างประเทศเนี่ยคือแต่ต้องมาเที่ยวของเราเนี่ยจะเรียกว่าเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆมันก็ใกล้เคียงอยู่นะก็คือเพียงว่ามันเปลี่ยนทุกเดือนเท่านั้นเอง
ถ้าเป็นการท่องเที่ยวระยะยาวก็อาจจะ plan ที่จะไปดังๆกระโดดกระโดดไปไกลๆหน่อยที่เป็นเมืองยอดฮิต
ใช่ ต่อให้เป็นฝรั่งมีเงินเกษียณนะออฟเชื่อว่ามันต้องมีช่วงที่เขาพักเบรกเพราะว่ามันอย่างที่บอกอะเที่ยวต่อเนื่องมันได้ความตื่นตาตื่นใจแต่ว่ามันร่างกายมันรับไม่ไหวกับที่จะเที่ยวต่อเนื่องใช่ไหมอาจจะเที่ยว3 เดือนเสร็จแล้วเขาก็หยุดกี่เดือนของเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันต้องมีการพักแต่ของเราการเดินทางแบบใช้ชีวิตคือเราไม่มีพัก ต่อให้กลับไทยเราก็ไม่ได้พักเพราะว่าเราคือเอาการใช้ชีวิต หมายถึงว่าตอนที่อยู่ไทยเฉยๆทุกคนก็ต้องแบบว่ามีไปห้างมีดูหนังฟังเพลงทำงานกินนู่นนั่นนี่อันนี้คือการใช้ชีวิต เอาการใช้ชีวิตการทำงานกับการเที่ยวมารวมกัน ถ้ามองว่าเรามาต่างประเทศก็คือต้องมาเที่ยวเนี่ยไม่ใช่เราแค่เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆแล้วเราก็พยายามที่จะผนวกเอากิจวัตรประจำวันผนวกเอาการทำงานเพราะเราไม่มีทางมีเงินเกษียณอยู่แล้วเราก็ต้องหารายได้ แล้วต้องเป็นรายได้ในระดับที่จะทำให้เราเนี่ยเดินทางได้ไปเรื่อยๆด้วยไม่ใช่แบบว่าครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วก็เอาการเที่ยว ทั้ง3อย่างรวมกันการใช้ชีวิตการหารายได้การเที่ยวมารวมกันฉะนั้นเราก็เลยเป็นการเดินทางแบบใช้ชีวิต คือทำตัวเหมือนอยู่บ้านแต่ว่ามาเปลี่ยนที่อยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆ
ก็ ตั้งชื่อคำจำกัดความนิดนึงเพราะว่าบางที ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีวะการเดินทางแบบใช้ชีวิตเดินทางไปไหนอ่ะ การท่องเที่ยวแบบใช้ชีวิตอ้าวไม่ใช่ท่องเที่ยวมันก็ไม่ใช่มันยังหาคำจำกัดความไม่ได้บอกอ๋อหรือว่าเธอจะเป็น
ก็
digital nomad
ไม่ใช่อีก
ก็ไม่ใช่อีก
digital nomad เนี่ยเขาไม่ได้มาเที่ยวนะเขาก็แค่เปลี่ยนว่าจากที่เขาจะหางานทำหรือทำอะไรในประเทศเขาเนี่ยมาเปลี่ยนมาอยู่ประเทศอื่นเสร็จแล้วเขาก็ยังทำเหมือนเดิมคือหางานทำแล้วก็นานๆจะเปลี่ยนทีแต่พูดถึงเรื่องเที่ยวเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้เที่ยวเลยหางานทำไม่ได้หมายความว่าต้องมาหางานทำที่ประเทศนั้นอาจจะทำหาจากในเน็ตหรือว่าเขาอาจจะทำที่ประเทศเขาอยู่แล้วแต่ว่าเขาสามารถ remote work มาทำที่อื่นได้อย่างเงี้ย
ที่ไหนก็ได้
ก็คือเอาเป็นว่ามองว่า digital nomad คือพนักงานประจำที่ ไม่ได้ต้องเข้าออฟฟิศแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในประเทศตัวเองกึ่งๆคล้ายๆอย่างนั้นคือคนทำงานไม่ใช่คนเที่ยวก็คือคนละกลุ่มกัน ของเราคือต้องการความสมดุลก็คือการใช้ชีวิตเหมือนอยู่บ้านแล้วก็การเที่ยวไปคู่กันอย่างที่บอกคือคนที่เที่ยวต่อเนื่องเนี่ยมันไม่มีทางจะทำได้ทั้งชีวิตมันต้องมีการเบรกบ้างใช่ไหมคือเอาเป็นว่าตอนนี้พอเราออกมาทำแบบนี้เมื่อก่อนเราเคยเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆก็คือมาเที่ยว 30-40 วันแต่พอช่วงโควิดปุ๊บเนี่ย
อืม
เราตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นนักเดินทางก็คือเดินทางกันตลอดเลยไม่มีแบบว่าช่วงนี้จะอยู่ไทยสัก6 เดือน1ปีหรือหลายปีแล้วค่อยคิดอีกทีหนึ่งอันนี้ไม่ก็คือถ้ากลับไทยมันต้องกลับเพราะว่าเรายังต้องขอวีซ่าหรือยังต้องไปอย่างเช่นไปซื้อมือถือใหม่ซื้อกล้องใหม่ซื้อคอมใหม่หรืออะไรเงี้ยเรายังต้องทำอยู่ใช่ไหมแต่เราก็จะพยายามให้น้อยที่สุด3 หรือ 4 เดือนแล้วเราก็ออกมาอีกอย่างเงี้ย คือมันต่างกันยังไงว่าถ้าเที่ยวต่อเนื่องอ่ะมันได้ความตื่นตาตื่นใจแต่ก็ลำบากไปด้วยแล้วก็ใช้เงินสูงด้วยแต่อันนี้คือใช้เงินน้อยกว่าแต่ว่าเที่ยวก็น้อยกว่าด้วยเช่นเดียวกัน
ถ้าท่องเที่ยวก็คืออย่างเช่นว่าที่เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์หลายที่มากเลยนะเราก็สามารถที่จะซื้อเป็น
อืม
Travel Card เข้า museum ได้36ที่ภายใน3วันประมาณนี้เราก็จะซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำเวลาเข้าให้ได้มากที่สุดไม่ได้เข้าถือว่ามาไม่ถึง
อ๋อถ้าเที่ยวจะเป็นแบบนั้นก็จะเสียดายอย่างวันนี้ฝนตกโอ้ย
แต่ถ้าเกิด
แผนพังหมดเลยพรุ่งนี้ก็ต้องไปเมืองอื่นแล้วเนี่ยก็จะเสียดายอย่างมาก แต่นี่ไม่เสียดาย <laughs> คือเที่ยวไม่ครบก็ไม่เสียดาย
อันนี้คือการท่องเที่ยวแต่ว่าการใช้ชีวิตเปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆแบบนี้คือเราไม่เข้าก็ได้อะ
เออ เออ
ไม่ได้เสียดายอะไรอะเพราะว่าเรามีความรู้สึกพึงพอใจกับการได้เดินดูเมืองอยู่แล้วเข้าก็ดีถ้าเกิดเราสนใจมากๆหรือว่าที่ไหนมีเข้าฟรีอะเราก็เข้าแต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนเราก็เฉยๆหรือไม่จำเป็นต้องเข้าก็ไม่ได้เข้า
อืม อืมแล้วข้อต่างที่ออกนึกอีกอย่างหนึ่งคือระหว่างการเที่ยวอย่างเดียวจริงๆกับการมาทำแบบนี้คือเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะว่าถ้าเที่ยวเนี่ยคือเหมือนว่าเราก็ทุ่มเงินใช่ไหมหลายๆคนที่ได้เคยมาเที่ยวต่างประเทศก็จะนึกออกว่าเรายอมทุ่มเงินหลายหมื่นหรือเป็นหลักแสนเพื่อทริปนี้เลยใช่ไหมเราก็จะใช้เงินสูงกว่า เพราะว่าอย่างเช่นเปลี่ยนเมืองทุกวัน หรือว่ายอมเสียค่าเข้าปราสาทซื้อพาสนู่นนั่นนี่ เสียค่ารถไฟด่วนเพื่อให้เดินทางได้เร็วที่สุด คือใช้เงินทุ่มกับระยะเวลาไม่กี่วัน ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ ไม่แปลกเพราะว่ามีเวลาน้อย แต่อันเนี้ยถ้ามีคนสงสัยว่าเดือนหนึ่งคุณใช้สักเท่าไหร่เนี่ยเรียกได้ว่าเราเคยคำนวณแล้วเคยพูดไปหลายรอบก็ไม่ค่อยต่างจากตอนเราอยู่ไทยมาก หมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ไปประเทศแพงๆอย่างอเมริกาอังกฤษ หรือออสเตรเลียนิวซีแลนด์เนี่ยนะเราอยู่แต่ยุโรปอย่างเงี้ยหมายถึงว่าประเทศที่ราคากลางๆของยุโรปเนี่ย รายจ่ายมากกว่าตอนเราอยู่ไทยไม่เท่าไหร่เอง เพราะตอนเราอยู่ไทยเนี่ยเราก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองใช่ไหมของล่อตาล่อใจเยอะเราจะต้องมีไปกินร้านอาหารในห้าง เราจะต้องมี
ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไง
ใช่ก็คือเหมือนว่าจากเดิมเนี่ยเราก็มาเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วเสียค่าเครื่องบินเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่ที่สุด ค่าเครื่องบินแล้วก็ต้องทุ่มเงินอย่างที่บอกอะเที่ยวมันก็ต้องมีเวลาไม่นานเราก็ต้องทุ่มเพื่อให้คุ้มที่สุดใช่ไหม เอาเป็นว่าค่าเหมือนตอนที่เราอยู่ไทยรวมกับค่าที่ออกมาต่างประเทศ ทั้งปีเนี่ยมาเฉลี่ยกับที่มาทำแบบเนี้ยกลายเป็นว่ามาทำแบบเนี้ยใช้เงินมากกว่าไม่เท่าไหร่ อย่างสมมตินะสมมติเป็นตัวเลขสมมติเฉยๆถ้าเราอยู่ไทยถึงเราออกมาเที่ยวปีละครั้งหรือ2ครั้งรวมแล้วเที่ยวต่างประเทศนะเราเคยเที่ยวปีละ30-40วันเนี่ย ก็
น่าจะมากกว่านะ
สมมุติว่าเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายที่อยู่ไทยด้วยเดือนละ40,000กว่าบาท ซึ่งค่าใช้จ่ายที่อยู่ไทยเราก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอมาเที่ยวแบบนี้กับยุโรปประเทศค่าใช้จ่ายกลางๆนะอย่างเช่นกรีซนี่โปแลนด์ก็ถือว่ากลางๆฮังการีอะไรอย่างเงี้ย ก็ตกเดือนละ50,000กว่าอย่างเงี้ยเอ้ามากกว่ากันแค่5,000เองทำไมจะไม่ทำล่ะ ตอนออกมาเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะใช้เท่าไหร่ตอนนั้นเราก็คิดว่าลองดูสักครั้งหนึ่งแต่พอมาทำแล้วมันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดแฮะ
คือถ้าเราไม่ลองเราก็นึกไม่ออกนะว่ามันทำได้ด้วยนะ
ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดไงเราไม่ได้เที่ยวมา2ปีเราก็คิดว่าเอาสักครั้งหนึ่งสักปีนึงอัดอั้นมานานแล้วแล้วก็ถ้ารอก็ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเปิดไงตอนนั้นอ่ะมันช่วงปี21อ่ะ2021อ่ะมันก็ไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อไหร่เพราะว่าแต่ละประเทศก็ปิดเพราะโควิดใช่ไหมคือตอนนั้นเขาเปิดมานิดนึงยุโรปเพราะว่าซัมเมอร์พอดีไง เราก็เลยกลัวเดี๋ยวเขาจะปิดอีกถ้าเราไม่รีบมาแล้วเราก็อยู่ยาวเพราะว่ากลับไทยเมื่อไหร่เนี่ยช่วงนั้นจะต้องกักตัวในโรงแรมแพงๆช่วงแรกๆอ่ะยังสักแค่7วันมั้งยังตั้ง 4-5 หมื่นต่อคนน่ะฉะนั้นเราก็เลยอยู่ยาวหน่อยเพราะว่ายังดีกว่าไปเสียค่ากักตัวตอนนั้นไง แต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆปุ๊บเฮ้ยมันไม่ได้แพงเลย <laughs> ยิ่งไปประเทศถูกๆอย่างเช่นที่เคยไปแอลเบเนียมอนเตเนโกรโครเอเชีย ก็ไม่ได้แพงนะ <laughs> มันจะมีช่วงแพงอย่างเช่นเราไปสวิสไปฝรั่งเศสอย่างเงี้ยแต่พอมาถัวกับช่วงถูกแล้วมันก็ได้นะมันก็ได้อยู่นะอย่างเงี้ยก็เลยมาเล่าให้ฟังว่านึกขึ้นได้ไม่ใช่ว่าอยู่ต่างประเทศปุ๊บจะต้องเป็นโหมดเที่ยวอย่างเดียวก็คือจริงๆแค่เปลี่ยนที่อยู่ไปเรื่อยๆเท่านั้นเองมาเดินห้างมากินอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับเราใช้ชีวิตอยู่ไทยแต่เราแค่เปลี่ยนมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนที่อยู่ทุกเดือนเท่านั้นเอง
อ้าวแต่มันไม่ได้เข้าไงบางที่ที่มันที่ยอดฮิตยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวเขาเข้ากันเธอก็ไม่ได้เข้าอ่ะก็ถือว่าเธอมาไม่ถึงอ่ะ
มันขึ้นอยู่กับว่า เรามาเพราะว่าเราอยากจะโชว์คนอื่นเขาหรือเปล่าหลายๆคนมาก็คือเหมือนมาถ่ายแบบอ่ะ
มันก็เป็นความสุขของแต่ละคน
มันก็เป็นความสุขของเขาแต่เรามันไม่ใช่แนวทางของเราไงแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มาเยอะแล้วอ่ะมันก็จะเริ่มเกิดความรู้สึกนี้คืออย่างเช่นเมื่อก่อนเคยเข้าปราสาทเป็นหลายสิบแห่งเลยนะในเยอรมนีปราสาทเยอะอ่ะพอมาตรงนี้ปุ๊บก็โอ้ก็เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้เข้ามาเยอะแล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่เสียดายไงเที่ยวเยอะแล้ว
โบสถ์ โบสถ์ก็เหมือนกัน
เที่ยวเยอะแล้วแต่ยังทำยังไงก็ได้ขอให้ยังคงเดินทางต่อไปเรื่อยๆไม่ใช่แบบว่าผ่านไปหลายปีปุ๊บ เที่ยวมารอบโลกแล้วต่อไปไม่อยากออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ก็คือออฟจะตั้งใจจะเดินทางไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ออฟจะทำยังไงให้ออฟเนี่ยไม่มีวันนั้นที่อยู่ดีๆก็บอกว่าเดินทางเยอะแล้วตอนนี้เกษียณแล้ว
เหนื่อยแล้วเบื่อแล้ว
เราจะไม่มีวันเกษียณเราจะหาแนวทางให้เราได้ทำต่อไปเรื่อยๆเพราะเราชอบเดินทางเราชอบเปลี่ยนบรรยากาศ แต่เรื่องการเที่ยวหรืออะไรเนี่ยก็คือแล้วแต่ช่วงบางช่วงอาจจะเจอประเทศแพงๆอาจจะกลายเป็นโหมดเที่ยวเที่ยวสัก 7-10 วันเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่รายเดือนต่อ